ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกร่างเงาโลหิตเคลื่อนไหวพุ่งเข้าหาร่างเงาปีศาจ ปานปีศาจหนาแน่นซึมออกมาจากร่างเงาโลหิต เปลี่ยนกลายเป็นเพลิงปีศาจโอบล้อมทั่วบริเวณ จนไม่อาจมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในได้วังหลินอยู่ด้านนอกเปลวเพลิงนั้นตอนนี้สูญเสียโลหิตไปมากและอ่อนแออย่างยิ่งทว่าวิชาหอกร่างเงาไม่ได้หยุดลงไปมันเพียงแค่โดนเพลิงปีศาจหยุดเอาไว้ชั่วขณะก่อนพุ่งเข้าหาวังหลิน พลังสังหารควบแน่นบนปลายนิ้ววังหลินและถูกกดต้านเอาไว้ที่ปลายหอกนั้นโดยไม่มีความลังเลแรงระเบิดจากหอกพุ่งเข้าสู่แขนของวังหลินพลังสังหารในร่างวังหลินถูกใช้งานอย่างมากมายขณะเดียวกันพลังสังหารก็เข้าไปในหอกแล้วเริ่มทำลายมันไปด้วยเกิดแรงระเบิดขึ้นหนึ่งชุดดุจสายฟ้าดังสนั่นหวั่นไหวระหว่างวังหลินและปีศาจโบราณเมื่อพลังสังหารหนึ่งล้านสายกำลังแตกสลายดวงตาวังหลินก็ส่องสว่างถอนนิ้วมือลาถอยไปหลายฟุตพลังสังหารบนนิ้วมือวังหลินนั้นได้รับช่วงเวลาฟื้นฟู เมื่อพลังไม่รู้จักจบสิ้นนั้นพุ่งขึ้นมาอีกครั้งจึงท้ายวังหลินฟื้นตัวได้เล็กน้อย ดัชนีก็ถูกส่งออกไปอีกครั้งหนึ่งปรากฏบนหอกที่เข้ามาใกล้วังหลินทำแบบนี้ต่อเนื่องจนกระทั่งถอยออกมาได้มากกว่า หนึ่งพัน ฟุตแล้วในสุดพลังของหอกก็อ่อนแอลงจนถูกพลังสังหารหนึ่งสายของวังหลินทำลายลงไปได้วังหลินมีสีหน้าขาวซีดเนื่องจากสูญเสียเลือดไปมากมายกำลังหายใจหนักหน่วงทว่าแทนที่จะหยุดพักวังหลินกลับออกห่างไปให้เร็ววังหลินกำลังพุ่งตัวเข้าหาเทือกเขาปีศาจที่อยู่ใจกลางเมืองหลวงลำดับแรกคือการทำลายม่านปีศาจรอบเมืองหลวงลำดับสองคือการเข้าไปในระยะห้าร้อยฟุตระหว่างปีศาจโบราณเพื่อหยิบยืมกลิ่นอายของตนเรียกเงาโลหิตของเปหรัวออกมาลำดับสามคือการเข้าไปในสถานที่ที่ซ่อนตัวของปีศาจโบราณเพื่อนำวิญญาณปีศาจโบราณที่ถูกกักขังเอาไว้ออกมา วังหลินไม่มีความตั้งใจจะดูการต่อสู้ระหว่างสองปีศาจโบราณในสายหมอกเขาเคลื่อนไหวดุจสายฟ้าเข้าไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของแคว้นปีศาจอัคคีนั่นคือหุบเขาปีศาจ หุบเขาปีศาจเป็นสถานที่ที่เงียบมากๆส่วนลึกของหุบเขามีรูปปั้นยักษ์ที่เต็มไปด้วยปานปีศาจตั้งอยู่ พลังปานปีศาจจำนวนมากกำลังพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเข้าหาร่างปีศาจโบราณเพื่อช่วยต่อสู้กับเปยหลัววังหลินก้าวเท้าไปแต่ก็ต้องหยุดเพราะคลื่นหนึ่งกระจายออกมาจากรูปปั้นเมื่อคลื่นนี้กระจายตัวออกมาปานปีศาจที่กำลังออกจากรูปปั้นได้หยุดลงและพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าปานปีศาจรวมเข้าด้วยกันก็เกิดเป็นร่างอวตารปีศาจโบราณขนาดเท่ากับวังหลินปีศาจโบราณตนนี้มีสองเขาและลอยตัวเหนืออากาศปานปีศาจหลายเส้น ลอยอยู่เบื้องหลังอวตารและเชื่อมต่อกับรูปปั้นนั้น มันมองวังหลินด้วยสายตาชั่วร้ายและเยือกเย็น วังหลินมองปีศาจโบราณนั้น หลังจากคิดได้เล็กน้อย จงร่าถอย แม้ว่าปีศาจโบราณตนนี้จะเป็นเพียงร่างอวตารเท่านั้น ทว่ามันกลับทรงพลังอย่างยิ่ง เขาคำนวณดูแล้วว่าเขาไม่สามารถต่อสู้กับมันได้แน่ เว้นแต่จะใช้ปานกระบี่ของหลิงเทียนโหเท่านั้น วังหลินทำลายรูปปั้นนั้น และช่วยข้าหลอมรวมกับมัน หากเจ้าทำได้ เจ้าจะไม่ต้องช่วยข้าอีกกับเรื่องการหลอมรวมกับปีศาจโบราณอีกเจ็ดตน ส่วนสิ่งที่ข้าสัญญากับเจ้า ข้าจะทำทันทีหลังจากข้าหลอมรวมได้แล้ว เจ้าไม่ต้องการสืบทอดการรู้แจ้งของปีศาจโบราณหรือ ทำลายรูปปั้นนั้น และเมื่อข้าหลอมรวมกับมันได้ ข้าจะนำสัมผัสวิญญาณของเจ้าประทับลงไปในตัวข้า ซึ่งมันจะทำให้เจ้ามีสองมรดกที่เป็นผลประโยชน์อย่างยิ่งกับเจ้า อีกทั้งข้าได้ช่วยเจ้าไปหลายครั้งแล้ว และแค่ครั้งนี้เท่านั้น วังหลินช่วยข้าทีเถิด เสียงของเปยหลัวนั้นดังขึ้นในจิตใจวังหลิน ตัววังหลินก็เริ่มคิดและถอนหายใจ ผลประโยชน์ที่เปยหลัวนั้นสัญญาเอาไว้ ความจริงแล้ว เขาก็ช่วยวังหลินเอาไว้มากมายกับเหตุการณ์เสี่ยงตายถึงสองครั้ง ก็เพียงพอแล้วที่ให้วังหลินต้องช่วยเขาคืน ดวงตาวังหลินเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น คลื่นปานกระบี่ของหลิงเทียนโหหนึ่งสายเข้าสู่นิ้วมือ แสงสีทองเรืองรองจากปลายปลดปล่อยปานกระบี่และส่องสว่างขึ้นไปทั้งหุบเขาปีศาจร่างอวตารปีศาจโบราณที่สร้างขึ้นจากปานกระบี่เปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งเครียดจากได้ขยับแขนสองข้างว่าสัญลักษณ์ร้ายอย่างกลางอากาศ วังหลินสูดหายใจและไม่มีความลังเลใดๆเขาโยนปานกระบี่ของหลิงเทียนโหออกไปชั่วขณะนั้นทั้งหุบเขาปีศาจเต็มไปด้วยปานกระบี่ ปานปีศาจแตกสลายภายใต้ปานกระบี่สายนี้เจตนากดขี่จากปานกระบี่ของหลิงเทียนโหได้ระเบิดพุ่งออกมาและเปลี่ยนกลายเป็นพายุที่กวาดผ่านหุบเขาปีศาจร่างอวตารปีศาจโบราณที่สร้างขึ้นจากปานปีศาจเปลี่ยนสีหน้าจากนั้นขยับแขนสองข้างวาดสัญลักษณ์หลายอย่างกลางอากาศวังหลินก็สูดหายใจลึกๆไม่มีความลังเลใดๆอีกแล้วเขาโยนปานกระบี่ของหลิงเทียนโหออกไป ชั่วจังหวะนั้นทั้งหุบเขาปีศาจเต็มไปด้วยปานกระบี่ ปานกระบี่แตกสลายภายใต้ปานกระบี่สายนี้เจตนากดขี่จากปานกระบี่ของหลิงเทียนโหได้ระเบิดพุ่งออกมาและเปลี่ยนกลายเป็นพายุที่กวาดผ่านหุบเขาปีศาจเสียงแตกร้าวออกมาจากปานกระบี่ขณะพายุพัดผ่านพื้นที่ลอยราวนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนปานกระบี่ด้วย ท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยปานกระบี่ปานกระบี่ถูกปั่นเป็นชิ้นๆสัญลักษณ์ที่ร่างอวตารปีศาจโบราณวาดขึ้นส่องสว่างเจิดจ้ามันมีสายฟ้าเส้นเล็กๆเชื่อมต่อกันเป็นตาข่ายเพื่อป้องกันปานกระบี่ของหลิงเทียนหูไม่เข้ามาใกล้อย่างไรก็ตามปีศาจโบราณของแคว้นปีศาจอัคคีได้ใช้สัมผัสวิญญาณส่วนใหญ่ไปกับการต่อสู้กับเปยหลัวและร่างอวตารที่ทิ้งไว้อยู่ที่นี่เป็นเพียงเซียนขั้นเทวะระดับปลายเท่านั้น หากวังหลินไม่มีปานกระบี่หลิงเทียนหงการต่อสู้นี้นับว่าไม่มีหวังแน่แต่ทว่าด้วยปานกระบี่อีกฝ่ายก็หยุดยั้งวังหลินไม่ได้ ปานกระบี่ก็พังพลูออกมาปลดปล่อยแสงสีทองชั่วขณะปานกระบี่สัมผัสสัญลักษณ์สัญลักษณ์ทั้งหมดแตกสลายทีละชั้นทีละชั้นปานกระบี่แทงทะลุผ่านสัญลักษณ์พุ่งตรงไปที่ร่างอวตารของปีศาจโบราณสีหน้ามันเปลี่ยนไปอย่างมาก เปลี่ยนร่างกายเป็นมวลปานปีศาจก้อนหนึ่งพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่งล้อมรอบปานกระบี่ของหลิงเทียนโหเสียงหึ่งดังออกมาจากปานปีศาจหนาแน่นวังหลินก้าวเท้าและล่อนลงเบื้องหน้ารูปปั้นนั้น และประทับมือขวาลงรูปปั้นโดยไม่มีอาการลังเลหยุดซะ สองเสียงดังฟ้าผ่าเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน หนึ่งมาจากท้องฟ้าและหนึ่งมาจากหมอกปีศาจที่กักขังปานกระบี่ทั้งสองเสียงเปล่งออกมาในเวลาเดียวกันขณะเดียวกันกระดุดสายฟ้ากำลังคำรามแขนยักษ์ข้างหนึ่งตกลงมาจากฟากฟ้าและตกใส่วังหลินด้วยความเร็วที่น่าตื่นตะลึงหมอกปีศาจยังสร้างศีรษะปีศาจโบราณพุ่งเข้าใส่วังหลินเพื่อหวังจะกลืนกิน วังหลินเปล่งสายตาส่องสว่างขึ้นและปานสวรรค์ในร่างก็กระตุ้นออกมาขณะแขนและศีรษะพุ่งเข้าใส่วังหลินปานสวรรค์ในร่างได้ไหลเข้าไปในรูปปั้นแล้วเสียงแตกร้าวเกิดขึ้นมาเป็นชุดและรอยร้าวปรากฏบนรูปปั้นจากนั้นปานปีศาจจำนวนมากได้หลุดออกมาผ่านรอยแตกร้าวนั้น ในชั่วขณะนี้ปานกระบี่ของหลิงเทียนโหพุ่งออกมาจากหมอกปีศาจแทงทะลุผ่านศีรษะที่กำลังจะเข้ามาหาวังหลินจากนั้นเพียงแค่วังหลินคิดมันก็ตกใส่รูปปั้นเสียงแตกร้าวเกิดมาหนึ่งชุดแล้วรอยร้าวปรากฏบนรูปปั้นจากนั้นปานกระบี่จำนวนมหาศาลก็หลุดออกมาจากรอยแยกนี้ในชั่วขณะนี้ปานกระบี่หลิงเทียนโหพุ่งออกจากหมอกปีศาจแทงทะลุผ่านศีรษะที่กำลังเข้ามาหาวังหลินจากนั้นเพียงแค่วังหลินคิดมันก็ตกใส่รูปปั้นเกิดเสียงดังสนั่นรูปปั้นแตกสลายอย่างสมบูรณ์ขณะที่มันแตกสลายแขนที่กำลังเข้าหาวังหลินก็พลันหายไปเกิดเสียงคำรามที่เหมือนไม่ยินยอมดังขึ้นหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเสียงวิชาหลายวิชาปะทะกันเห็นได้ชัดว่าการโจมตีของไปหลัวนั้นได้ทำให้เจ้าปีศาจนั้นไม่อาจก่อกวนวังหลินได้รูปปั้นก็แตกสลายปานปีศาจจำนวนมากก็พุ่งออกมาวังหลินเห็นกระดูกแขนข้างหนึ่งอยู่ในปานปีศาจหนาแน่นนี้ด้วยดวงตาก็ส่องสว่างมือก็ยื่นไปคว้ากระดูกในขณะสัมผัสกระดูกพลังมหาศาลเหนือจินตนาการก็พุ่งเข้าสู่ร่างวังหลิน กระแทกเขาเข้าไปในวิญญาณดั้งเดิม วิญญาณวังหลินก็สั่นจากนั้นเขาเข้ามาในมิติลึกลับแห่งหนึ่งที่นี่ไม่มีท้องฟ้าหรือผืนดินมีเพียงความว่างเปล่าไร้ขอบเขตสิ้นสุดแม้ว่าจะเป็นแบบนี้กลับมีพลังลึกลับห่อคลุมพื้นที่เอาไว้เมื่อความคิดวังหลินอยู่ที่นี่เขาสัมผัสความละเอียดที่กำลังเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์หนึ่งปรากฏในความว่างเปล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้บางส่วนเป็นวิชาที่เขาเรียนรู้มาตลอดทั้งชีวิตหนึ่งในเหตุการณ์นั้นคือเด็กหนุ่มผู้เยาว์คนหนึ่งกำลังโบกแขนและค่อยๆยกหินก้อนใหญ่ดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะทำการควบคุมหินก้อนนั้นอย่างต่อเนื่อง ฉากเหตุการณ์นั้นสั่นเทาและแตกสลาย จากนั้นเด็กหนุ่มเดินออกจากฉากนั้น และมองมาที่วังหลิน เขาเผยรอยยิ้มและนั่งลงข้างวังหลิน ทว่าฝ่ามือขยับต่อเนื่อง ใช้วิชาดึงดูดโคจรรอบตัวเอง อีกเหตุการณ์หนึ่งคือตอนที่ชายหนุ่มดูเย็นชา เส้นผมยาวดวงตาปิดสนิท แต่เมื่อลืมตาขึ้นมาก็พลันเกิดแสงเยือกเย็น จิตสังหารเหนือจินตนาการปรากฏในสายตา เบื้องหน้าเป็นเซียนขั้นแก่นลมปราณนับไม่ถ้วน ที่แก่นของพวกเขาแตกสลายทีละคน จนกระทั่งตายไปในที่สุด ชายหนุ่มคนนี้เดินออกจากฉากเหตุการณ์เช่นกัน หลังจากมองวังหลินก็นั่งลง เส้นผมก็พลิ้วไหว จิตสังหารของขอบเขตหวีกระพริบภายในร่างกาย ยังมีเหตุการณ์ที่วังหลินกำลังใช้ดัชนีแห่งความตาย ดัชนีมารและแม่น้ำอเวจีรวมอยู่ด้วย ตัวเขากำลังใช้วิชาหลายอย่างและเดินออกมาทั้งหมดและนั่งลงไป นอกจากนี้ยังมีอีกเหตุการณ์ที่ทำให้จิตใจวังหลินตื่นตะลึง มันคือตอนที่วังหลินสวมเสื้อคลุมสีเทา เขาคือคนที่มีพลังสังหารหนึ่งล้านสาย ล้อมรอบตัวเอง และทุกที่ที่เขาก้าวไปจะเต็มไปด้วยการทำลายล้าง เขาดูเหมือนจะรับรู้ถึงสายตาวังหลิน และหันกลับมา ดวงตาเป็นสีเทาสนิท วังหลินจากทุกเหตุการณ์ได้เดินออกมา และต่างกระจัดกระจายออกไป บางคนหลับตาและฝึกฝน บางคนกำลังแสดงพลังวิชาของตน หนึ่งในนั้นไม่ใช่วิชาเทพยับยั้งของจริงด้วย วังหลินตกตะลึงกับชาเขตการเบื้องหน้า เขาไม่คุ้นเคยกับชาเขตการนี้ ตอนนั้นวังหลินกำลังเลือกวิชาจากเทียนหยุน เขาเห็นสิ่งเดียวกันนี้ เทียนหยุน คนละคนกำลังใช้วิชาที่มีความแตกต่างกัน อย่างไรก็ตาม เขาตื่นจากการตกใจและสังเกตความแตกต่างได้ ร่างภายในความคิดของเทียนหยุนเป็นรูปร่างราวกับคนจริงๆ จนไม่อาจบอกถึงความแตกต่างได้เลย ทว่าร่างวังหลินก็อยู่ระหว่างความจริงและดูไม่จริง บางครั้งก็เป็นรูปร่าง บางครั้งก็โปร่งใสราวกับภาพมายา รูปธรรมและนามธรรม หรือมันจะเป็น หรือว่านี่คือวิชาที่สร้างขึ้นตอนบรรลุก้าวแรกระดับสูงสุด เกี่ยวกับการเข้าสู่ขั้นมายาหยิน และตัวตนหยางกัน ข้าสามารถได้รับประสบการณ์นี้ก่อนเนื่องจากการรู้แจ้งจากมรดกของปีศาจโบราณ วังหลินเพียงแค่กำลังคาดเดาเรื่องทั้งหมดนี้ ไม่มีทางที่จะรู้ความจริงได้ ทันใดร่างเหล่านี้ก็เริ่มเลือนหาย จนกระทั่งไม่เหลือใครสักคน หนึ่งในร่างที่จางหายเร็วสุด คือร่างวังหลินชุดเทาที่กำลังฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพอยู่ ในชั่วพริบตานั้นวังหลินมองเห็นโอกาสและเคลื่อนร่างไปข้างหน้า รวมร่างกับตัวเขาชุดเทาที่กำลังใช้ศาสตร์สังหารเทพ ในพริบตาเดียวหลายเดือนผ่านพ้นไปแล้ว การรบในแคว้นปีศาจอัคคีเปลี่ยนไปอย่างมาก แคว้นปีศาจอัคคีได้ถอนกำลังคนของตน สงครามที่กินเวลาเกือบร้อยปีก็จบลง โดยการที่ปีศาจโบราณกลืนกินปีศาจโบราณอีกตน ปีศาจโบราณไปหลัวกลืนกินครั้งแรกได้สมบูรณ์ รวมร่างกับปีศาจโบราณแห่งแคว้นปีศาจอัคคี เขาได้บรรลุพลังที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งจนไม่จำเป็นต้องใช้เลือดของวังหลินเพื่อสร้างร่างกายและออกมาได้ด้วยตัวเอง วังหลินนั่งสมาธิหลับตาอยู่ในทะเลสาบมังกรใกล้เมืองหลวงของแคว้นปีศาจฟ้าเขาสีหน้าสงบนิ่งไม่ไหวติงใดๆตอนที่วังหลินสัมผัสกระดูกวังหลินได้เข้าสู่สภาวะลึกลับหนึ่งหลังจากไปหลัวกลืนกินวิญญาณปีศาจโบราณอีกฝ่ายได้เขาก็ใช้วิชาเพื่อนำวังหลินมาที่นี่ เวลาเคลื่อนผ่านไปและอีกหลายเดือนผ่านไปอีกครั้งจนวันนี้ในที่สุดวังหลินก็ลืมตาขณะลืมตาขึ้นมาก็เกิดแสงสีทองกระพริบอยู่ภายในด้วยกลิ่นอายวังหลินแตกต่างจากก่อนหน้าที่จะเข้าไปยังแคว้นปีศาจอัคคี ตอนนี้วังหลินดูคล้ายกับนักปราชญ์ที่ไม่มีปานสวรรค์ใดๆในร่างกายทำให้ดูคล้ายกับคนธรรมดาอย่างมาก แต่กลิ่นอายหอมในร่างนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจหลังจากลืมตาขึ้นมาวังหลินอ้าปากพ่นกลิ่นเหม็นออกมาเผ่าปีศาจโบราณของข้ามีวิชาหนึ่งตั้งแต่เริ่มต้นกาลเวลาวิชานี้ทำให้เรารู้แจ้งฟ้าดินและสร้างวิชาของตัวเองขึ้นมาได้ วิชานี้สามารถใช้กับร่างชีวิตอื่นๆได้เช่นกันทว่านอกจากเผ่าปีศาจโบราณของข้าแล้วคนอื่นสามารถเจอประสบการณ์ได้ครั้งเดียวในชั่วชีวิตเท่านั้นวังหลินก็เริ่มคิดและจากนั้นก็หลับตาอีกครั้งฉากเหตุการณ์ที่เขากำลังรวมเข้ากับร่างคนชุดเทาที่อยู่เต็มในหัวเมื่อมองกลับไปตอนนั้นดูเหมือนเรื่องราวทั้งหมดเป็นแค่ความฝันไปและจิตใจกำลังมีอาการหวาดกลัวนอกจากเจ้าแล้วข้าก็ได้ให้การสืบทอดกับเซียนอีกสองคนเท่านั้น ทั้งสองสามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในขอบเขตถัดไปได้และได้รับความเข้าใจใหม่ของวิชาตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซียนคนที่สองนั้นมีพรสวรรค์สูงที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็นมาเขาสามารถสร้างวิชาของตัวเองขึ้นมาได้ พรสวรรค์ของเด็กคนนั้นไม่ด้อยไปกว่าเผ่าปีศาจของข้าเลย วังหลินเลยถามว่าใครกัน เขาชื่อว่าซุนหยุนไม่รู้ว่าเจ้าเคยได้ยินชื่อของเขาไหม ซุนหยุนผู้อาวุโสปีศาจโบราณมีอยู่สิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในข้อตกลงของเราสายลมปีศาจสายหนึ่งก็ปรากฏในทะเลสาบมังกรสร้างเป็นวังวนกวาดผ่านพื้นที่เรือนหายไปต่อหน้าวังหลินกลายเป็นชายหนุ่มดุจปีศาจขึ้นมา สิ่งที่เด่นชัดมากสุดของชายหนุ่มคนนี้ดวงตาปีศาจสีเขียวปลดปล่อยความชั่วร้ายที่ดูลึกลับอย่างยิ่ง ข้าไม่ลืมสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าหรอกนะขณะเจ้ากำลังรู้แจ้งข้าได้ใช้วิชาค้นหาร่างกายของสัมผัสวิญญาณจากเจดีย์แล้วขณะชายหนุ่มกล่าวออกมาเขาโบกมือทีหนึ่งจุดแสงหลายจุดปรากฏตรงตำแหน่งที่สะบัดแขนแสงเหล่านี้รวมกันก่อเกิดเป็นภาพหนึ่ง ภาพหุบเหวขนาดยักษ์มองจากเบื้องหน้าราวกับเป็นรอยร้าวยักษ์ที่อยู่บนพื้นดิน ควันดำหลายเส้นพุ่งออกมาเป็นพักๆผลกระทบของควันดำได้ทำให้แม้แต่ภาพยังสั่นเทาสถานที่แห่งนี้เรียกกันตามพวกเซียนเช่นเจ้าว่า เหวนรกกลิ่นอายของสหายเจ้าอยู่ในนั้น มีทางเข้าสู่เหวนรกเพียงแค่หกที่เท่านั้น หนึ่งในนั้นอยู่ในแคว้นปีศาจวารีซึ่งเป็นที่ใกล้ที่สุดกับสหายเจ้าวังหลินมองไปที่รูปเหวนรกนั้นคืออะไรกันชายหนุ่มก็ลังเลมีพื้นที่บางแห่งเกิดจากการล่มสลายนับครั้งไม่ถ้วนตั้งแต่พื้นที่แห่งนั้นเกิดการล่มสลายมาตลอดมันจึงเป็นอุโมงค์ที่นำไปสู่สถานที่นั้นโดยรูปแบบที่ไม่ทราบแน่ชัดในอุโมงค์ยังมีพลังดึงดูดเหนือจินตนาการอีกด้วยหุบเหวนรกนั้นเป็นสถานที่เช่นนั้น ปีศาจโบราณเปหรัวนั้นไม่กล่าวอีกและวังหลินก็ไม่ได้ถามต่อไปเขารู้สึกได้ว่าเปหรัวกำลังซ่อนบางอย่างจากเขาทว่าเปหรัวไม่ต้องการพูดขึ้นมามันก็ไร้ประโยชน์ที่ตัวเขาจะไปถาม หากมีทางเข้าหกที่เช่นนั้นทางออกก็เช่นกันใช่หรือไม่มีทางออกเพียงทางเดียวและมันอยู่ในแคว้นปีศาจอัคคีเนี่ยแหละเมื่อพูดจบมือขวาก็ยื่นออกไปเบื้องหน้ารูปภาพและรูปภาพก็แตกสลายทว่าเขาจับจุดแสงทั้งหมดเปลี่ยนให้กลายเป็นหินหยกขนาดเท่าเล็บมือจากนั้นก็โยนให้วังหลิน นำนี่ไปสัมผัสวิญญาณของเจ้าจะสามารถเข้าไปข้างในได้และหยิบยืมวิสัยทัศน์ของข้าเพื่อเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในเหวนรกสิ่งนี้ถือเป็นของขวัญจากข้าในการทำให้ข้อตกลงของเราเสร็จสมบูรณ์ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสปีศาจโบราณอย่างมาก ข้าควรจะต้องเป็นคนขอบคุณเจ้ามากกว่าเจ้าควรไปได้แล้วข้าจำเป็นต้องปิดด่านฝึกตนอีกสักพักหนึ่งวังหลินก็ยืนขึ้นและก้าวเดินไปข้างหน้าร่างเรือนหายไปและออกจากทะเลสาบมังกร ชายหนุ่มที่มองตำแหน่งที่วังหลินไปดวงตาก็ส่องประกายปีศาจเลืองรองข้าเพียงต้องใช้เวลาอีกร้อยปีเพื่อดูดซับปีศาจโบราณอีกเจ็ดตัวเพื่อทำให้ข้านั้นสมบูรณ์ข้าปีศาจโบราณเป่ยหลัวจะถือกำเนิดขึ้นใหม่มารปีศาจต้าเจียตอนนั้นเจ้าขโมยรางวัลหลังจากการต่อสู้ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะฟื้นฟูได้มากแค่ไหนในเวลาร้อยปี อีกทั้งสหายตัวน้อยคนนี้ยังมีกลิ่นอายของเทพโบราณในวิญญาณเสียด้วยแม้มันจะเบาบางแต่มันกลับบริสุทธิ์มากทั้งยังเป็นยาบำรุงชั้นยอดให้กับเผ่าปีศาจโบราณและเผ่ามารโบราณของข้าแต่ว่ายิ่งกลิ่นอายนี้บริสุทธิ์มากเท่าไหร่ข้ายิ่งไม่กล้ากินมัน เมื่อเขาคิดถึงแบบนี้เขาก็รู้สึกสั่นเทาเทพโบราณอ่านั่นเป็นเผ่าที่ได้รับพลังอำนาจมากสุดตอนที่เกิดการแบ่งบัญชาโบราณกลิ่นอายสายนั้นที่อยู่ในร่างสหายน้อยคนนี้กลับทรงพลังอย่างยิ่งคนที่ทิ้งกลิ่นอายไว้ในร่างกายเขาได้ต้องมีอย่างน้อยแปดดาวเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเป็นเก้าดาวเทพโบราณเก้าดาวแม้ข้าจะร่วมมือกับมารโบราณเทพโบราณตนนั้นคงฆ่าข้าได้ง่ายๆสิ่งที่สำคัญสุดคือมีเจตนาซ่อนอยู่ในกลิ่นอายได้อย่างดีเยี่ยมเจตนานั้นทำให้ข้าสั่นเทาทุกครั้งที่สัมผัสมีเพียงสิ่งเดียวที่ทำให้เกิดความรู้สึกเช่นนี้คือสายเลือดราชวงศ์ เนื่องจากกลิ่นอายนี้ข้าจึงสามารถสร้างร่างขึ้นมาได้หลังจากยืมโลหิต และไม่กังวลเรื่องที่ความคิดของเขาจะแตกสลาย ตอนนั้นข้าไม่ได้บอกความจริงให้ฟัง ถึงแม้จะมีคนที่มีกลิ่นอายของเทพโบราณ หากไร้ซึ่งสายเลือดราชวงศ์มันก็ไม่อาจทำให้ข้าสร้างร่างกายขึ้นมาได้ หากข้าและมารโบราณต้าเจียสามารถรอดชีวิตมาได้จนถึงตอนนี้ เช่นนั้นเทพโบราณก็สามารถทำได้เช่นกัน หากข้าแยกกลิ่นอายและดูดซับมันก็คงเหมือนกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งปัญหาในอนาคต แต่ว่าขณะที่ข้าสามารถต้านทานสิ่งเย้ายวนนี้ได้ ข้าไม่รู้ว่ามารโบราณต้าเจียจะสามารถต้านทานได้ดีหรือไม่ เหวนรกเป็นส่วนที่ลึกลับอย่างยิ่งในดินแดนวิญญาณปีศาจ ที่นี่คือต้นตอของการเกิดการกวาดสิ่งของจากภายนอกเข้ามา มีสมบัติวิเศษมากมายหินวิญญาณและอสูรวิญญาณที่ถูกดูดเข้าไป ในดินแดนวิญญาณปีศาจได้ถูกรากมาที่นี่ ตอนนี้ในส่วนลึกของเหวนรกมีหมอกสีดำขยายตัวออกมาอย่างกว้างใหญ่ ในหมอกสีดำนี้มีคนหลายคนนั่งอยู่ในพื้นที่เปิดกว้าง หนึ่งในนั้นคือชายวัยกลางคน เขาหน้าตาหล่อเหลาเอาการแต่มีความร้ายกาจบนใบหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ และยังปลดปล่อยกลิ่นอายที่เยียวทะยาน เขานั่งสมาธิอยู่ตรงกลางสีหน้าเยือกเย็น พลังแห่งความตายหนาแน่นโคจรเป็นวงกลมนอกร่างกาย และถือกระโหลกรูปทรงประหลาด ในมือและนวดมันอย่างต่อเนื่อง ดวงตาเปิดขึ้นและปิดลง ตอนที่เปิดขึ้นก็ปลดปล่อยสายตามืดมิดและมืดมนจนทำให้คนอื่นพบเจอสายตานี้ต้องมีจิตใจแตกสลาย มีคนอยู่สี่คนนั่งอยู่ข้างเขา และคนทั้งสี่คนสวมชุดคลุมสีฟ้า มีกระบี่ขนาดใหญ่อยู่ด้านหลัง สีหน้าแต่ละคนมืดมน ชั่วขณะนี้สายหมอกสีดำเบื้องหน้าก็หมุนปั่นป่วนเป็นรูปก้นหอย ร่างหนึ่งก็พุ่งออกมา และเผยเป็นร่างชายสวมชุดคลุมสีฟ้า ผู้อาวุโสกีดอสูรข้างในสายหมอกไม่ได้กระจัดกระจาย และมีมากกว่าเดิม ชายวัยกลางคนผู้นี้คือกีด ข้าประเมินที่นี่ต่ำเกินไป อสูรทั้งหมดที่นี่มาจากอวกาศอันกว้างใหญ่ และถูกพลังลึกลับพามา เป็นธรรมดาที่จะมีอสูรที่ทรงพลังปรากฏขึ้น ขณะนี้ศิษย์สำนักกระบี่ต้ารั่วก็เงียบ ผู้อาวุโสกีด มีอสูรพวกนี้มากเกินไป แต่ละตัวต่างโหดร้าย ปกติแล้วอสูรพวกนี้เป็นตัวที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ผู้น้อยคิดอยู่นานก็ไม่อาจนึกออกได้ว่าพวกมันคือตัวอะไรกันแน่ คนผู้นั้นนั่งอยู่ในตำแหน่งที่น่าสนใจราวกับศิษย์คนอื่นกำลังนั่งอยู่โดยที่มีเขาเป็นศูนย์กลาง กีดก็มองคนนั้น เขารู้ว่าคนที่พูดออกมามีตำแหน่งสูงสุดในเหล่าบรรดาศิษย์ทั้งหมดที่นี่ เพราะเขาคือหัวหน้าศิษย์อาวุโสเฉินหลง คนผู้นี้เป็นศิษย์ที่รักใคร่ของเซียนกระบี่ริงเทียนโห และฉลาดหลักแหลมอย่างยิ่ง เขายังซ่อนระดับบ่มเพาะเอาไว้ได้อย่างดี จนแม้แต่กีดยังต้องมองอีกหลายครั้ง ฝ่าจะพบเบาะแส มองผิวเผินแล้วระดับบ่มเพาะคนผู้นี้คือขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายแต่ในความเป็นจริงเป็นขั้นเทวะระดับต้นแม้ว่าไม่ได้มีระดับบ่มเพาะสูงที่สุดในหมู่สิบสองกระบี่ทว่าแม้แต่โจหนิวที่บรรลุขั้นเทวะระดับกลางยังเคารพเขา หลังได้ยินคำพูดของเฉินหลง กีดก็คิดอสูรตัวนี้ประหลาดอย่างยิ่งแม้แต่ข้าก็ไม่เคยเห็นพวกมันมาก่อน อวกาศกว้างใหญ่ไพศาลสวรรค์ก่อเกิดในวิถีลึกลับจนทำให้เราเซียนไม่อาจรู้จักพวกมันได้ อสูรตัวนี้เหมือนจะถูกการเก็บเกี่ยวที่เกิดขึ้นทุก ห้าพัน ปีพัดเข้ามาข้ากลัวว่าพวกมันอยู่ที่นี่มานานแล้ว ไม่ประหลาดใจเลยว่าจะจดจำอสูรตัวนี้ไม่ได้ เฉินหลงไม่พูดอะไรอีกและคนอื่นต่างครุ่นคิด คลื่นเสียงแหลมก็ดังมาจากสายหมอกณปลายขอบสายหมอก มีอสูรตัวหนึ่งกว้างหลายสิบฟุตเส้นผมสีดำและปากอันแหลมคมมันกระพือปีกของมันเพื่อวนไปทั่วบริเวณดวงตาสีแดงปลดปล่อยแสงเยือกเย็นปากยาวของมันทำให้จิตใจทุกคนมองสั่นสะท้าน หากหวังหลินเห็นอสูรตัวนี้เขาคงจดจำมันได้ว่ามันคืออสูรยุงทว่าพวกมันไม่ได้เป็นสีม่วงทองก็เท่านั้น โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ